ค่ะเดี๋ยวให้เฮียสุนะได้พูดถึงความประทับใจที่ใช้ผลิตภัณฑ์สูตรสยามธุรกิจของเราใช้มาตั้งแต่เดือนสิงหา ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามหรือเปล่าคะ หรือเดือนไหน
ก็ ใช่มั้ง
ค่ะสิงหา แล้วเป็นยังไงบ้างบอกท่านผู้ชมสักนิดนึงถึงความประทับใจ
ความประทับใจคือ ลด ลดความยุ่งยากคือไม่ไม่
หนึ่งลดความยุ่งยากละ
ไม่ไม่เหน็ดเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าทั้งคนงานแล้วก็
ค่ะ
คือใช้การฉีดพ่นเนี่ยใช้ใช้เวลาไม่มากแล้วก็
ค่ะ
safe คือใช้แบบ เพราะว่าของเขาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ว่า
ค่ะ
สามารถเคลื่อนย้ายได้ทุกสัดส่วนในพืชเพราะฉะนั้นการฉีดพ่นเนี่ย
เออ ค่ะ
ฉีดให้เป็นละอองแล้วก็
เออ ก็ฉีดเป็นละอองฝอยๆใต้ทรงพุ่ม
ใช่
อ่าก็โฉบข้างนอกเหมือนที่แนะนำ
ครับ
เออ
แต่เอาเอาปากใบพืชเป็นหลักด้านใน
ค่ะ ด้านในเป็นหลักแต่ว่าข้างนอกก็โฉบๆบ้างกันพวกแมลง
ครับ ครับ ใช่
อืมเหมือนที่เฮียบอกว่าอ่าสวนบางแปลงใช่ไหมที่ใช้น้ำอยู่ประมาณแปดพันลิตรเมื่อก่อน ที่ใช้เคมีทั่วไป
ครับ
แปดถังแปดพันลิตรแต่พอมาใช้สูตรสยามธุรกิจแล้วแปลงนั้นเหลือเท่าไหร่นะคะ
ครับ เหลือสองพันลิตรกับนิดนึงนะครับหน่อยๆครับ
เหลือสองพันลิตรหน่อยๆ โอ้ ลดลงมาได้เกินครึ่งเลยนะคะเฮีย
เกินครับ
ก็เรียกได้ว่าประหยัดลงมา
ประหยัดลงมา
แล้วราคาต่อต่อคิวอ่ะต่อถัง ราคาต่อถังคำนวณดูแล้วของสยามธุรกิจประหยัดกว่าไหมคะ
ก็ ประหยัดกว่าครับเพราะว่า
ค่ะ
หมายความว่า คิดจากคำนวณจากจากต้นนะฮะ
ค่ะ
ประหยัดกว่า
อ๋อ
เพราะว่า
อืม
ถ้าราคาถังเนี่ย
ค่ะ
ต่อน้ำพันลิตรเนี่ย
ค่ะ
เป็นมูลค่าของสยามแพงกว่าจริงแต่การปฏิบัติภาคปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ เออ
คือเขาสามารถลดการเหนื่อยของ บุคลากรที่ไปการในการฉีดพ่นได้
ค่ะ
แล้วทำให้จำนวน จำนวน เอ่อ
ปริมาณน้ำ
ปริมาณน้ำเนี่ยน้อยลง
น้อยลงเกินครึ่ง
ครับ ครับ
จากแปดพันเหลืออยู่สองพันนิด
ครับจากการใช้ ใช้ผลิตภัณฑ์
ๆค่ะ
ธรรมดาฟื้นต้นเนี่ยสมมติว่าฟื้นต้นเนี่ยเราใช้ แปดอย่างเจ็ดแปดอย่างอย่างน้อย
อ๋อ ฟื้นต้นหลังเก็บเกี่ยวอะเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
แล้วใช้เป็นจำนวนมากด้วย
ค่ะ
ก็จะมี ยูมิก
เออ
ปุ๋ย เอ็น พี เค
เออ
ปุ๋ยจุลธาตุ เอ็น พีเค
ค่ะ
เอจุลธาตุ
เออ
แล้วก็น้ำตาลทางด่วน
ค่ะ
อะมิโน
ค่ะ
แล้วก็ยาเชื้อรา
ค่ะ
เพื่อไป เพื่อน้ำตาลทางด่วนจะเป็นเชื้อรานะ
อ๋อ
ยาฆ่าแมลงบวกเข้าไปอีก
ค่ะ
กี่ตัวแล้วฮะ
โอ้
ประมาณเจ็ดแปดตัวฮะ
อ่า
เสริมยาจับใบลงไปอีก
ค่ะ เออ
แล้วใช้ปริมาณที่มาก
ค่ะ
นะทั้งแปลง
โอ้แล้วพอมาใช้สยามธุรกิจตอนฟื้นต้นเป็นไงมั่ง
แล้ว ก็ ก็ความรู้สึกมีความยิ่งใช้ยิ่งยิ่งมั่นใจครับ
เออ
เพราะว่า เราเนี่ยมันจะใช้อาหารเสริมแปดชนิด ไอ้คีเลตอะไรครับทั้งหลายก็ก็ไม่ เราไม่ต้องใส่เพราะเขามีครบอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็เลยกลายเป็นว่า เอส อาร์ จี เอส อาร์ พี แล้วก็ปุ๋ยทางดิน
ครับ
ก็สามารถที่จะฟื้นต้นได้เปรียบเสมือนที่ใช้แปดอย่างในสมัยก่อน
ครับ
ก็ลดต้นทุนไปอีก
ดีกว่าเลยครับ
โอ้ดีกว่าด้วย เพราะมันครบ
ครับ
แล้วก็ปรุงสูตรมาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เออ เพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกับที่เคยเคยใช้ที่ผ่านมา ในความยุ่งยากเนี่ยตัดออกไปได้เลยของเราไม่มีความยุ่งยาก
ครับ
แล้วแม้กระทั่งในส่วนของการแนะนำสิ่งดีๆให้กับญาติพี่น้องอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถบอกสูตรบอกอะไรได้ มันก็แค่ อันนี้ตายตัว
ง่ายๆครับ
ค่ะ
แล้วความที่ว่าการตอบสนองของพืชเนี่ย
ค่ะ
สามารถ อยู่ได้ยาวนานกว่าที่เราใช้เคมี
ค่ะ เออ
อย่างเราใช้เคมีขึ้นเนี่ย อาทิตย์หนึ่งสิบวันเนี่ย
ค่ะ
เขาใช้ได้ผลจริงเร็วจริงแต่ว่าการออกฤทธิ์เขาพอหมดฤทธิ์เนี่ย
ค่ะ
เขาจะเริ่มมีอาการที่ว่า เหมือนเดิมเหลืองมั่งอะไรมั่งคือการหมดฤทธิ์ของเคมี
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ว่าของของไอ้สยามธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
คือเขาเขาสามารถ อยู่ได้ยาวนานกว่า
ค่ะ
แล้วสภาพแวดล้อมดีด้วย
เออ
ครับ
แล้วต้นก็ไม่โทรมแล้วต้นก็สวย ใบก็สวย
ครับ รู้สึกว่าทุกทุกอย่างก็ก็คืนมา ตามปกติคือ
ค่ะ
มันจะพืชจะมีความ เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ไม่กระด้างคือมีความละเอียดขึ้นมีความอ่อนเนื้อเยื่ออะไรเนี่ยจะจะ เหมือนปกติครับแต่ก่อนเราใช้เคมีจะจะเก่งหมดเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
อาการเก่งของพืชเนี่ยคือคือผิดปกติละการเจริญเติบโตก็
อืม
ก็ผิด
ค่ะ
ผิดกันเยอะ
คือสังเกตขนาดนั้นเลยอ่ะ
ครับ
อืม
แล้วคนงานก็ อากาศก็ดีด้วยเดินเข้าไปในสวนรู้สึกว่าเย็น
ค่ะ ใช่ แล้วตอนนี้เรานั่งกันอยู่ที่สวนเนี่ยก็เย็นด้วย แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นของสารเคมีอันตรายเลย อันนี้ก็ถือว่าเรียกได้ว่าเป็นความประทับใจที่ให้เฮียสุได้ใช้กับเรามา แล้วก็จนมาฤดูกาลนี้ ตอนนี้ด้านหลังของเราเนี่ยลูกก็เริ่มใหญ่ขายประมาณเดือนไหนอะคะ
มีนาเมษาพฤษภาสามเดือนเลยครับ
โอ้สามเดือนเลยแล้วตอนนี้ก็เปิดแผงที่ตลาดไทยไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ
เพื่อที่ว่าจะได้ส่งขายสิ่งดีๆอ่าผลไม้อร่อยๆให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยได้รับประทานร่วมกัน
ครับ ครับ
เออ แล้วก็ใครที่อยากจะลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตก็ติดต่อเราได้ โดยเฉพาะในเขตของศูนย์ข่าวหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจประจำตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดนะคะ
ได้ครับ
ที่ตอนนี้กำลังจะขยายไปสู่ประเทศกัมพูชา ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าใกล้หาดเล็กนิดเดียว
ครับ
ก็สามารถที่จะมาร่วมโครงการกับสยามธุรกิจได้โดยติดต่อผ่านเฮียสุได้
ครับ
ก็ยินดีให้คำแนะนำแล้วที่นี่ก็จะเปิดเป็นคลินิก ที่จะคอยให้คำแนะนำในเรื่องของการแก้ปัญหาทุเรียนป่วยด้วย
ครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตจริงไหมคะคำนี้
ครับผม
เออ
คือตามตามในแนวของรัฐบาลเลยครับสปกฮะ
ค่ะ <laughs> ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เพราะฉะนั้นมาที่ศูนย์ประสานงานนะคะ ศูนย์ข่าวหนังสือพิมพ์สยามธุรกิจประจำตำบลไม้รูดแล้วก็ติดต่อเฮียสุกับเจรัตได้เลยเนาะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่แบ่งปันสิ่งดีๆ วันนี้ทำทุเรียนได้เยอะเท่าไหร่ไม่สำคัญสำคัญที่ว่าเหลือเท่าไหร่ดีกว่า
ครับ
<laughs> กำไรเท่าไหร่ดีกว่า เพราะฉะนั้นจะสยามธุรกิจของเราก็พร้อมจะมอบสิ่งดีๆให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้เราลากันไปก่อนสยามธุรกิจสวัสดีค่ะ